ลุกลามบ้านคนที่กำลังจะพูดเนี่ยน่าจะไหม้ตามด้วยอะค่ะ
เฮง ชอบไหมที่นอนหนูอะ
เพื่อนเขาขี่มอเตอร์ไซค์มา
เฮงครับ
ป้าเล็กนั่งอยู่หน้าร้าน
เออนิ่มดีไหมที่นอนใหม่เนี่ยฮะ
ขึ้นใหญ่ดังป๊อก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 
หนาวมากเลยใช่ไหมวันเนี้ย
เสียงป๊อกป๊อกก็เหมือนกับไฟ
เออ อยู่แต่ในที่นอนเลยเนาะ
ร้านซ่อมทีวีนะที่รู้แล้วก็ ร้านเสริมสวยเขาไปซื้อของในเวียง
วันนี้อากาศเย็นมากเลยพี่กี้พี่เฮง แหมจ็อกกี้หวงกระดูก
จ้ะถ้าดับเพลิงไม่ทัน
กลัวพี่เฮงแย่ง
ถึงแน่ เขาไปเร่งหนีก่อนแล้วเอาตัวรอดก่อน
เบื้องต้นคร่าวๆตรวจสอบความเสียหายน่าจะไม่ต่ำกว่าล้านนะคะคุณผู้ชมน่าจะเป็นล้านกับ2ร้านที่ไหม้ไปนี้เดี๋ยวตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ อีกหนึ่งเหตุการณ์ไฟไหม้นะครับคุณผู้ชมเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับมีชายอายุ 57 ปีเนี่ยอยู่ภายในบ้านหลังนั้นด้วยแล้วพอหลังเกิดเหตุไปสำรวจดูปรากฏเสียชีวิตถูกไฟคลอกในท่านั่งยองๆโดยสันนิษฐานนะครับว่าต้นเพลิงน่าจะมาจากก้นบุหรี่ที่ผู้เสียชีวิตเนี่ยสูบทิ้งเอาไว้ครับ
เข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำแล้ว พี่กี้แทนที่เลย ที่นอน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เข้าไปสำรวจนะครับคุณผู้ชมพร้อมกับรถดับเพลิงตรวจสอบจุดเกิดเหตุที่เป็นบ้านปูนชั้นเดียวเลขที่
ที่นอนนิ่ม ที่นอนนิ่ม ชอบมากเลย
2 หมู่ 2 ตำบลหูทำนบอำเภอประคำของจังหวัดบุรีรัมย์ครับหลังบ้านเนี่ยบริเวณขนาดกว้างประมาณสัก 4เมตรยาว
โอ้โหเขี่ยใหญ่เลย ฉี่เสร็จ
8 เมตรบ้านหลังนี้นะครับหลังย่อมๆไม่ได้ใหญ่มากชาวบ้านก็ดับไฟไปก่อนหน้านี้แล้วภายในบ้านเจอศพของนายทองสุขงามแสงอายุ
เขี่ยใหญ่เลย นี่ที่นอนเล็ก พี่เฮงเขาก็ชอบนอน
57 ปีเป็นอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนตำบลหูทำนบถูกไฟคลอกเสียชีวิตในท่านั่งยองๆแล้วมือเนี่ยยังเกาะหัวเตียงที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยฮะเขาเกาะอยู่เลยนายประเสริฐงามแสงอายุ 60 ปีเป็นพี่ชายของผู้เสียชีวิตบอกว่าน้องชายก็คือผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับไม่มีครอบครัวอยู่ช่วยงานที่บ้านมานานก็สร้างบ้านหลังเล็กๆให้อยู่ใกล้ๆกันนะฮะโดยเวลาประมาณตี
ไปนอนที่นอนนะลูก จะได้อุ่นๆจะได้อุ่นๆเลย
2เนี่ยได้ยินเสียงไม้มันแตกเปรี้ยๆก็เลยโผล่หน้าออกมาดูทางบริเวณหน้าต่างแล้วก็เห็นไฟกำลังลุกไหม้อย่างรุนแรงตะโกนเรียกชาวบ้านให้ช่วยดับไฟตอนแรกพี่ชายยังเข้าใจเลยนะครับว่าน้องชายเนี่ยออกมาจากบ้านหนีออกมาได้แล้วนะครับแต่พอควันไฟมันจางลงไป
พี่กี้มีความสุขกับการ ได้เคี้ยวกระดูกเล่นกระดูกปลอม วันนี้หนาวมากหนาวมากเลยคร
แล้วเข้าไปสำรวจภายในก็เจอร่างของน้องชายที่เสียชีวิตอยู่ในท่านั่งยองๆครับ
ับ อากาศเย็นมากเลย ดีพี่เฮงทำหน้างงอีกอะ
มาดู มอง เนี่ยมองลอดหน้าต่างไป
ไปนอนปะลูกไป นอนเล่นปะ
ไฟมันลุกเลย ผมก็วิ่งไปดึงประตูออก
นอนเล่นไปแล้ว
ไฟมันลุกเต็มแล้วประมาณสัก10-20
จ้องอะไร
นาทีถึงมองเห็นศพ
อยากเล่น
ก็ว่าแต่ออกมาได้นะ
อยากเล่นด้วย
ดีใจว่าโอ้น้องชายออกมาได้มั้งว่ามือนี่เกาะหัวเตียง
อยากเล่นด้วย
น่าจะเป็นบุหรี่มากกว่า เพราะว่าแกชอบสูบบุหรี่ แต่ละคนก็เหมือนว่าไม่เต็มร้อยนะครับ เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาประมาณนั้น กินยาแล้วลดความดันนะครับ
จ็อกกี้
นายประเสริฐนะครับซึ่งเป็นพี่ชายผู้
กลัวพี่เฮงแย่งกระดูกเหรอลูก
เนี่ยเป็นคนสูบบุหรี่จัดมากก็คาดการณ์เบื้องต้นว่าน่าจะสูบบุหรี่แล้วก็เผลอหลับแล้วก้นบุหรี่เนี่ยมันไปไหม้บริเวณที่นอนก่อนจะลุกไหม้บ้านทั้งหลังซึ่งตัวน้องชายหนีไม่ทันครับเพราะว่ามีโรค
เล่นกับน้อง
ความดันกับเบาหวาน
น้องตุ๊กตาหน่อย
เนี่ยเขา
นอนรออยู่นู่น
แล้วก็ตื่นมาอีกทีเหมือนรู้ตัวอีกทีคือตอนที่ควันไฟมันปกคลุมทั่วทั้งบ้านแล้วนะครับก็เลยทำให้ไม่สามารถออกมาจากบ้านได้ทันแล้วก็เสียชีวิตใน
เอง
มือเนี่ยเกาะหัว
มาบ๊ายบายกันเลย
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบก็พบว่าหม้อ
บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
เอาไว้ด้วยครับ